สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนครับ เข้าเรื่องแบบตรงไปตรงมาเลยนะ วันนี้สาวไทยชนะอินโดนีเซียนะครับ ในศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์สามต่อศูนย์เซตแบบเน้นๆเนื้อๆนะครับ โดยเฉพาะเซตที่สามชนะขาดมาก คิดว่าได้เข้าชิงที่หนึ่งกับเวียดนามอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์ตอนนี้เนี่ยทีมงานสตาฟโค้ชนะครับก็กำลังเฟ้นหาผู้เล่นเสริมที่จะนำไปในศึกชิงแชมป์โลก ตัวเลือกก็คือตัวสำรองนั่นแหละครับ ซึ่งทุกคนรู้ดีว่ามีใครบ้าง ก็รอดูนะครับว่า สิบสี่ คนที่จะไปชิงแชมป์โลกมีใครบ้าง รอลุ้นอย่างใจระทึกนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปก็มีไฮไลท์จังหวะทำคะแนนสวยๆของเพียว อัจฉราพรคงยศมาฝากกัน เพียวเน้นๆเนื้อเนื้อปังๆ ไปดูกันเลยครับ